ก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะครับที่กำลังเข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับผมก็วันนี้วันที่ 30 เมษายน 2563 ก็จะมาพูดเกี่ยวกับอัปเดตข่าวสารต่างๆนะครับในวันนี้ก็ทางกระทรวงการคลังได้มีการโอนเงินให้นะครับสำหรับคนที่ได้รับสิทธิ์ 4.8 นะครับก็ท่านไหนที่ได้รับข้อความบอกว่าได้รับสิทธิ์ตั้งแต่เมื่อวานนะครับวันนี้ท่านน่าจะได้รับเงินโอนเข้ามานะครับหรือว่ายังไม่ได้รับเงินก็รอนะครับรออีกครั้งหนึ่งต้นเดือนต้น1สัปดาห์แรกนะครับของเดือนพฤษภาคมนะครับเห็นบอกว่าทางกระทรวงการคลังก็จะโอนเงินให้เป็น2เดือนก็คือเดือนเมษาแล้วก็พฤษภาเป็น 10,000 บาทก็มาดูแต่ละสถานะนะครับถ้าท่านไหนอยู่ในสถานะต่างๆยังไม่ได้รับเงินโอนนะครับก็สถานะแรกนะครับอยู่ระหว่างการปรับปรุงสถานะการลงทะเบียนของท่านไม่สามารถยกเลิกการลงทะเบียนได้สถานะนี้นะครับก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาท 100% นะครับเพียงแต่ว่าอาจจะมีการรอนะครับน่าจะเป็นต้นสัปดาห์ของเดือนพฤษภาคมนี้นะครับสัปดาห์แรกนั่นเองแล้วก็สถานะอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลที่ขอทบทวนสิทธิ์ตรงนี้นะครับก็ รอให้เจ้าหน้าที่นะครับพิทักษ์สิทธิ์ลงพื้นที่เพื่อที่จะไปตรวจสอบสำรวจข้อมูลของท่านนะครับก็ให้ท่านเตรียมบัตรประจำตัวประชาชนรูปถ่ายหน้าร้านเอกสารต่างๆนะครับให้เรียบร้อยรอทางเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบต่อไปนะครับก็อยู่ในสถานะอยู่ระหว่างการตรวจสอบวิธีข้อมูลการรับเงินที่ท่านแก้ไขก็คือสถานะที่ก่อนหน้านี้มีการกรอกข้อมูลผิดในส่วนของการช่องทางการรับเงินก็คือบัญชีธนาคารนะครับก็ท่านไหนที่ยังไม่ได้ทำการแก้ไขก็ให้ทำการแก้ไขนะครับก็แนะนำให้ผูกพร้อมเพย์นะครับผมหรือเลือกธนาคารที่มีการโอนเร็วนะครับก่อนหน้านี้ผมก็ได้ทำคลิปนะครับว่าแนะนำธนาคารไหนที่มีการโอนเงินเข้ามาเร็วนะครับก็ท่านก็สามารถเข้าไปดูย้อนหลังได้นะครับก็ย้ำนะครับสำหรับณตอนนี้ก็เหลือคนที่ยังไม่ได้รับโอนนะครับอยู่ที่ 2.6 ล้านรายนะครับก็ทางกระทรวงการคลังจะเร่งการโอนเงินให้นะครับบอกว่าสัปดาห์แรกของเดือนพฤษภาคมครับจะโอนให้รายละ 10,000 บาทนะครับผมทบเป็น2เดือนนั่นเองนะครับก็คือเดือนเมษากับเดือนพฤษภาคมนั่นเองนะครับก็ท่านไหนที่ยังไม่ได้ก็ใจเย็นๆนะครับเชื่อว่าทุกคนก็กำลังเดือดร้อนอยากจะได้เงินเยียวยากันทุกคนนะครับผมก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับให้ได้เงินเยียวยากันเร็วๆนี้นะครับก็ช่วงนี้ก็อาจจะติดวันหยุดยาวนะครับ4วันแต่ก็มีข่าวบอกว่าจะมีการเปิดปุ่มนะครับเปิดปุ่มให้แก้ไขข้อมูลสำหรับท่านที่มีการก่อนหน้านี้บอกว่า 900,000 รายนะครับมาทำการขอยกเลิกซึ่งมีการเข้าใจผิดนะครับพรุ่งนี้เห็นบอกว่าทางระบบก็จะมีการเปิดปุ่มสีม่วงให้มีการเข้ามาแก้ไขข้อมูลนั่นเองนะครับก็รอดูอีกทีหนึ่งเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตข่าวสารให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็มีอัปเดตไว้เพียงเท่านี้นะครับผมก็เจอกันคลิปหน้าครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Channel ให้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ